สังคม จะอยู่ในภาวะปกติหรือผิดปกติ โดยเฉพาะในโลกปัจจุบันสังคมก้มหน้าสังคมออนไลน์สังคมโซเชียลมีเดียทั้งหลาย กำลังระบาดไปทั่วโลก แต่ใน ปัญญาชน วิญญูชนผู้รู้ดีก็ย่อมจะใช้เวลาที่มีอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกลางวัน สิบสอง ชั่วโมงกลางคืน สิบสอง ชั่วโมงเท่ากัน พระอาทิตย์ เดินผ่านรอบกลางวัน สิบสอง ชั่วโมงตกไปก็เป็นกลางคืน สิบสอง ชั่วโมง จะเป็นพระอาทิตย์พระจันทร์ดวงดาวต่างๆนะครับโหราศาสตร์ดูฤกษ์ดูยามอะไรต่างๆก็ทำนายทายทักกันไป ตามตำราตาม ที่มีอยู่กันนะครับในตำรา ของพรหมของพราหมณ์ของต่างชาติต่างแดนหรือในประเทศไทยก็ตาม ดังนั้นดวงดาวหรือสิ่งต่างๆนั้นก็เป็นเรื่องของ การเกิดขึ้นโดยธรรมชาติแต่สิ่งที่เรา อาจจะมองข้าม ความว้าวุ่นทางด้านจิตใจ ส่งผลกระทบไม่ว่าจะความเสียหายที่เกิดขึ้น ที่ผู้ดำเนินรายการนำเล่านำเสนอไปแล้วเรื่องของพยัญชนะ ซึ่งช่วงนี้ก็มีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่เข้ามาเบียดเบียนจากต่างประเทศเข้ามาสู่ประเทศนานาประเทศทั่วโลก ก็เดิมก็เรียกว่า ไวรัสโคโรนาเปลี่ยนมาเป็นโควิด สิบเก้า หรือว่า สองพันสิบเก้า ก็ถือว่าล้มหายตายเจ็บกันเป็นจำนวนมากแล้ว สิ่งเหล่านี้ ก็มองไปในด้านสาธารณสุขหรืออนามัยโลกก็ไม่ เหลือวิสัยก็อยู่ในวิสัยของ นายแพทย์หรือนักวิจัยนักค้นคว้าแก้ไขปัญหา วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ทันสมัยก็คงจะแก้ไขโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับก็จะต้องมี วิชาการหรือการปฏิบัติการวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่เข้าไปช่วยเหลือ ประชากรในประเทศนั้นๆที่มีการเจ็บตายนะครับถือว่าการป้องกันหรือในช่องทางต่างๆก็ถือว่า ความเสื่อมที่เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บนั้นเข้ามาทำลาย ทำลายความรู้สึกเรียกว่าทุกคนที่ เราพูดกันอยู่เสมอว่ารักตัวกลัวตายจาก ความเสื่อมทั้งหลายโดยเฉพาะที่ เรากลัวกันในช่วงนี้ก็เรื่องของภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้น จากน้ำมือของมนุษย์เรียกว่าภัยสงครามภัยพิบัติจากธรรมชาติ อากาศร้อนเกินไปอากาศเย็นเกินไปฝนตกลมพายุอะไรต่างๆที่เป็นภัยพิบัติ แต่เรื่องที่น่ากลัวไม่ว่าจะประเทศใดๆในโซนเอเชียยุโรปอเมริกาหรือแอฟริกาก็ตามเรื่องของทุกข์พิกภัยภัยจากความอดอยาก ลำบากเรื่องของกินของใช้อาหารการกินบริโภคพืชพันธุ์ธัญญาหาร ที่เรารู้สึกว่าถูกทำลาย เรียกว่าสั่นคลอนเรียกว่าข้าวยากหมากแพงก็ใช่ แม้ว่าในเวลานี้จะมีตะข่ายอย่างในประเทศไทย จะมี ตะข่ายดัก เรื่องของธุรกิจการค้าที่เรียกว่าอยู่ทุกมุมถนนอยู่ทุกตรอกซอกซอย ไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อห้างสรรพสินค้าอะไรก็ต่างๆเราปลูกฝังให้เห็นถึงว่า นักธุรกิจหรือนายทุนนิยมนั้นเขาคิดที่จะมีตาข่าย ในการซื้อการขายในการใช้บริการให้บริการทุกรูปแบบของกินของใช้ เรียกว่ามีบริการครบวงจรแต่เราก็อย่าได้หลงระเริง เหมือน แมงเม่าบินเข้ากองไฟนะครับในการไปสร้างค่านิยม จะถูกจะผิดอย่างไรขอให้ท่านไปคิดนิยมไปใช้บริการห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อ ก็ปัจจุบันเราก็เห็นได้ว่าร้านโชห่วยตามหมู่บ้านต่างๆก็เรียกว่าปิดกิจการกันไป ก็แม้แต่ธนาคารพาณิชย์ ก็เรียกว่าทำนาบนหัวคนหลังคน หวังจะปล่อยสินเชื่อหรือให้บริการแต่ว่า ก็มีสิ่งที่มาลิดรอนการบริการต่างๆในส่วนของสถาบันการเงินก็ดีแบงก์ชาติก็ตามอะไรต่างๆวันนี้ โลก ออนไลน์การใช้จ่าย ผ่านโลกออนไลน์ถ้ายังไม่มีความซื่อสัตย์กันยังมี โกงกันเรียกว่าโกงกันซึ่งหน้า ซื้อขายสินค้าออนไลน์แล้วก็ไม่สร้างเครดิตความเชื่อถือ ก็เรียกว่าผิดทั้งกฎหมายแล้วก็สินค้าไม่ได้คุณภาพไม่ได้ ตรงตามสเปคที่ต้องการ สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นภัยอันตราย ต่อไปภายหน้านะครับสินค้าของดีอาหารการกินของกินของใช้ โดยทรัพยากรธรรมชาติของแต่ละประเทศก็ถูกทำลายโดยสารเคมี สารปนเปื้อนในดินในน้ำในอากาศอย่างมากมาย ที่ผู้ดำเนินรายการแบ่งปันให้ท่านได้คิดได้พิจารณากันเรื่องนี้ ก็เรียกว่าเป็นภัยใกล้ตัวเข้ามาทุกคนโดยเฉพาะสถาบันครอบครัวนั้น มีปัญหาของการขาดความอบอุ่นพ่อแม่ลูกหลานญาติมิตรก็ห่างไกลกันนะครับไม่ได้สนิทชิดเชื้อกันไม่ได้ใกล้ชิดกัน ต่างคนต่างอยู่ครับก็เป็นโลกของ การ เห็นแก่ตัวหรืออยู่ต่างคนต่างอยู่ขาด สำนึกในความเป็นพ่อเป็นแม่ ที่ลูกหลานทั้งหลายจะต้องกตัญญูรู้คุณต่อพ่อแม่ผู้บังเกิดเกล้าพ่อแม่ ก็มีปัญหาหย่าร้างแตกร้าวกันไม่อบอุ่น ก็ถือว่าเป็นปัญหาสังคมที่เกิดขึ้นในประเทศไทยหรือต่างประเทศก็ตาม วันนี้ ชวนให้ท่านมากลับมามีกระจกเงามองเข้ามาสู่ภายในจิตใจ เรื่องของอารมณ์ภายในจิตใจของ ตัวตนของท่านผู้ฟังผู้มีสติปัญญาอยู่แล้ว แม้จะมีความวุ่นวายเกิดขึ้น จะหยาบจะละเอียดจะวุ่นวายทางตาวุ่นวายทางหูวุ่นวายทางจมูกวุ่นวายทางลิ้นวุ่นวายทาง ปากทางลิ้นทางปากทางสัมผัสทางกายหรือวุ่นวายทางใจว้าวุ่นทางใจ ก็เรียกว่า ไม่ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนในเรื่องของความวุ่นวายเรียกว่าความฟุ้งซ่านก็ได้ ในปัจจุบันนั้นเรามีเรื่องของอัตตาตัวตนกันสูง ที่ ถือตัวถือตนกันสูงกว่าเสมอกว่าต่ำกว่า จะโดย เพศหรือโดยวรรณะหรือโดยอะไรก็ตามยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงานเงินทอง ทรัพย์สมบัติหรือในสิ่งต่างๆเมื่อมีอัตตาตัวตนสูงขึ้น การให้อภัยกันก็มีน้อยลง ยึดติดในตำแหน่งซึ่งเป็นหัวโขน และก็ทำให้เป็นปัญหาสังคมมากขึ้นมากขึ้นเรียกว่ามีอัตตาตัวตนมากขึ้นในหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นหน่วยงาน ของ ราชการ รัฐวิสาหกิจหรือภาคเอกชนหรือสถาบันครอบครัวนะครับ รวมไปถึงสื่อมวลชนที่ทุกแขนงสาขา ก็มีผลพวงผลกระทบไปด้วย จิตใจของเราที่ฟุ้งซ่านว้าวุ่น วุ่นวายในสังคมจากสื่อสารที่บริโภคสื่อสาร มากเกินไปบางท่านเนี่ยนำเรื่องของข่าวสารการบ้านการเมืองมาวิพากษ์วิจารณ์ทั้งๆที่ไม่ใช่ เรื่องที่จะ ควรนำมาคิด บั่นทอนด้านจิตใจด้านความรู้สึก บางครั้งก็ทะเลาะเบาะแว้งกับคนใกล้เคียงเพราะ เ, เรียกว่ามีฝักใฝ่ที่เรื่องของการเมืองพรรคนั้นพรรคนี้ คนนั้นคนนี้กลุ่มนั้นกลุ่มนี้ทำถูกทำผิดก็วิพากษ์วิจารณ์กันไม่จบไม่สิ้นวุ่นวายกันไม่จบไม่สิ้น จิตใจก็ไม่สงบ ดังนั้นความรู้สึกดีๆที่จะหลั่งสารดีๆออกจาก พลังของร่างกายที่เราใช้ ศัพท์กัน แบบภาษาทางตะวันตกว่าเซนส์ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ส่งสัญญาณเรื่องของเซนส์ การสัมผัสอารมณ์ของคนอื่นของตนเองเรียกว่า เอาแน่เอานอนไม่ได้เดี๋ยวรักเดี๋ยวชังเดี๋ยวหลงเดี๋ยวกลัวเดี๋ยวเกลียด เรียกว่าประมาทพลาดพลั้งอยู่ตลอดเวลากฎหมายก็ไม่เคารพ ศีลธรรมก็ไม่นับถืออะไรทำนองนั้นก็เข้าข่ายวัดไม่เข้าพระเจ้าไม่ไหว้สำหรับ พี่น้องชาวพุทธหรือคนที่นับถือศาสนาต่างๆก็อาจจะ เรียกว่าไม่มีอะไรแน่นอนตั้งอยู่ในความประมาท ไม่ ไม่มีเรียกว่าที่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษสอนอะไรดีๆไว้เกี่ยวกับศีลธรรมก็ไม่กลับมาสู่จิตใจ ทำให้เกิดเรื่องเรียกว่าหวาดระแวงกันไป ไม่ไว้วางใจกันไม่เชื่อใจกัน ถือว่า โลกปัจจุบันนั้นกำลัง มีเรื่องราวที่มีความรู้สึกว่า มองคนใกล้ตัวมองคนที่อยู่ร่วมกันเป็น ศัตรูมากกว่ามิตรคือไม่ค่อยเชื่อใจกันไม่ได้ ใช้ศัพท์โบราณที่กล่าวว่าระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คน บางคนบางท่านมาเป็นลูกจ้าง ไม่กี่วันก็ ทำลายทำร้ายลักทรัพย์ของนายจ้างหรือ คนที่เข้าไปอยู่ใกล้ชิดนอกจากนั้น เรื่องของสายงานต่างๆ ก็ทำผิดทั้งต่อหน้ารับหลังกันก็รู้กันในกลุ่ม เรียกว่าคอร์รัปชันซึ่งหน้ารับหลังแล้วก็รวมกลุ่มกันมากมายเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากทีเดียวเพราะฉะนั้นเราอย่าไปสรรเสริญคนที่ ไม่ควรสรรเสริญอย่าไป ตำหนิคนที่ ไม่ควรตำหนิเพราะฉะนั้นถ้าเรายกย่องผิด ตัวผิดหัวผิดฝาผิดพรรคผิดอะไรต่างๆก็จะเป็นปัญหาของสังคมไม่หยุดนะครับ ก็บางครั้ง เราจะเห็นได้ว่าสถาบัน ยุติธรรมศาลยุติธรรมต่างๆยุติจริงหรือไม่ ก็เริ่มคลางแคลงใจของภาคประชาชน คนในประเทศนั้นไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยและต่างประเทศก็ตาม ถ้าไม่ยอมรับแล้วก็จะไม่ปฏิบัติตามกฎหมายก็จะ ไม่เรียกว่าใช้ศัพท์แบบทั่วไปว่าไม่ขลังไม่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็บทลงโทษก็หนักเบาไม่แน่นอน อมีการ ใช้หลักการทุจริตคอร์รัปชันต่างๆ คำว่ายุติธรรมก็ไม่เกิดขึ้นในใจของคนคนนั้น คำว่ายุติก็สามารถกลายเป็นไม่ยุติมีปัญหาต่อไป วันนี้หลายท่านอาจจะมองข้ามไป ที่เรื่องของความสงบทางด้านจิตใจอารมณ์ของเรา เราจะทำอย่างไรไม่คิดปรุงแต่งไม่คิดฟุ้งซ่านไม่วุ่นวาย แม้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็ย่อมรู้อยู่จะเป็นเรื่องสุขทุกข์ความ ฟุ้งซ่านความสงบก็แล้วแต่ในวันนี้ ถ้าเรามองเห็นเราก็อยู่กับสังคมได้เรียกว่าปรับตัวเข้ากับสังคมได้ไม่ใช่จะไปเป็นคนชั่วแบบคนชั่วในสังคม ปรับตัวให้เข้ากับสังคมที่เป็นสังคมดีๆให้มากกว่าสังคม ที่อาจจะทำให้เรา ลงไปสู่เหวห้วงเหวในความหายนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอบายมุขหรือเรื่องอะไรต่างๆก็จะเป็นปัญหาของตนเองครอบครัว อย่างเช่นเราเคยรับรู้รับทราบกันว่าพนันออนไลน์ พนันทั้งไม่ออนไลน์บ่อน การพนันหรือ สิ่งที่เป็นการพนันสิ่งที่เป็นการทำผิดกฎหมาย ก็สังคมเหล่านี้มีทั้ง อยู่ในท่ามกลางความมืดสีเทาไม่ใช่สะอาด ชี้แจง หรือเปิดตัวเปิด ใจไม่ได้เพราะว่าเป็นสิ่งที่อาจจะหากินในคราบ ของความไม่ถูกต้องตามกฎหมายและก็ศีลธรรมของบ้านเมือง วันนี้ถ้าเราจะไปดูแต่การแต่งตัวหน้าตา เฟอร์นิเจอร์ที่ประกอบภายนอกตั้งแต่หัวจรดเท้า การใช้รถ เก๋งรถยนต์หรือรถส่วนบุคคลใดๆที่อยู่อาศัยหลักฐานที่เป็นทรัพย์ ก็ไม่สามารถจะไว้วางใจได้ว่า ตกแต่งหลอกสังคมหรือไม่อย่างไร ก็ปัญหาของลูกหลานเราที่ตามมาเรื่องของกลุ่มวัยรุ่นคนหนุ่มคนสาวนะครับก็ยังคง เป็นไปตามโลกนิยมเรียกว่านิยมไปทางไหนก็ไปกัน เหมือนแม่เหล็กนะครับที่ดูดไปในทางดีหรือ เรียกว่าแม่เหล็กนั้น ก็เรียกว่าจะดูดเศษเหล็กเศษโลหะแต่สิ่งที่ไม่ใช่ เศษเหล็กเศษโลหะที่แม่เหล็กจะดูดนั้นก็ไม่สามารถจะรวมกลุ่มกันได้ ดังนั้นคำสอนในทางพระพุทธศาสนาว่าอเสวนา จะพารานัง ปัณฑิตานันจะเสวนาการไม่คนพาล ผ่านไปหาผิดการคบบัณฑิตก็ย่อมประสบแต่ผลดี ดังนั้น มงคล สูตรหรือใน